นูรีนเอานมให้พี่ฟาริกินด้วยลูก เอาน้ำให้พี่ฟาริกินด้วยลูก โอ้เก่งมากค่ะ นูรีน เอาน้ำให้พี่ฟาริกินหน่อยค่ะ
ไม่เยอะ
พี่ฟาริ
อยากกินนะ
โอ้นูรีนเอาน้ำให้พี่ฟาริกินหน่อยค่ะ เอาป้อนน้ำพี่ฟาริเร็ว ป้อนน้ำพี่ฟาริเร็ว เอาป้อนน้ำพี่ฟาริเร็ว
ไม่เยอะ
<laughs> เออพี่ฟาริกินเองนั่นแหละ <laughs> เก่งมากเลยนูรีน อ้าว นี่ก็ไดโนเสาร์นี่นา โอ้โห
ทำไมไม่มีเสียงอ่ะ
ดูดไม่ได้เหรอลูก นูรีนไหนไดโนเสาร์อยู่ไหน ไหนอ๋อนี่เหรอไดโนเสาร์ลูก ไหนพี่ฟาริอ่ะ อ๋อพี่ฟาริแล้วไหนน้องนูรีนล่ะคะ ไหนนูรีนคนไหน โอ้เก่งมาก
เขาชื่ออะไร
ใคร
เขาชื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ชื่อฟ้าแสก
อ๋อป้าเสกเหรอคะ แล้วมาชื่ออะไรคะ
แสก ชื่อน้องบู
อะไรนะคะ
ชื่อม้าชื่อม้า
ชื่ออะไรอีก
ชื่อม้า
มาอะไร มาอะไรคะลูก เออคนนี้ก็มาชี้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 นะ มาชื่ออะไรคะ
มาชื่อน้อง มาชื่อ
เบบี เบบีเด็กคนนี้นอนกิน <laughs> นอนกินน้ำเหมือนลูก นี่มันขวดน้ำของน้องไม่ใช่เหรอลูก
ไม่ได้ แม่จะไป
บายบายสิ บายบายสิพี่ฟ้า
บ๊ายบาย
บายบายไหนนูรินล่ะ นูรินบายบายสิ บายบาย นูรินบายบายสิบายบาย เก่งมาก
จะไปกินข้าวแล้วนะ